ขอบคุณครับเชิญท่านชุติพงศ์ครับ
เรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมชุติพงศ์ พิภพภิญโญผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลจังหวัดระยองอำเภอบ้านค่ายปลวกแดงวังจันทร์วันนี้ผมขออภิปรายสนับสนุนสสสกลสุนทรวานิชกิจในญัตติขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาหาแนวทางการแก้ไขปัญหาการลักลอบขโมยสายไฟตามเส้นทางคมนาคมโดยผมขอเริ่มการอภิปรายด้วยคลิปวิดีโอดังต่อไปนี้ครับ ขอคลิปวิดีโอด้วยครับ
ไฟดับอยู่นะครับแล้วก็บางจุดยังไม่มีการตั้งเสาไฟอยู่กลางถนน ครับตอนนี้ก็มาลงพื้นที่ยามค่ำนะครับอยากรู้ว่าไฟมันมืดจริงขนาดไหนก็มืดครับมีเกาะกลางมีไฟเสาไฟกิ่งแต่ว่าก็ไม่สว่างครับเราขับมาจากฝั่งแม่น้ำคูผ่านแยกพวงมาลัยตรงไปทางแยกปากแพรกไฟกลางถนนตรงนี้ดับหมดเลยครับแล้วก็ยังไม่มีการแก้ไขยังไงจะฝากทาง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องช่วยดำเนินการแก้ไขติดไฟให้เรียบร้อยด้วยครับ
จากที่เปิดในคลิปวิดีโอนะครับนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของหลายๆพิกัดในจังหวัดระยองเพื่ออำนวยความสะดวกให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับถนนหลายเส้นในจังหวัดระยองไม่ว่าจะเป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข344ที่สายชลบุรีแกลงถนนสาย3574สายบ้านค่ายบ้านบึงถนนทางหลวงสาย3191มาบตาพุธนิคมพัฒนาทางหลวงหมายเลข3141บ้านค่ายหนองละลอกทางหลวงแผ่นดินหมายเลข36สายกระทิงลายปวกเกตทางหลวงหมายเลข3139บ้านแรงหาดใหญ่รวมมาให้ทีเดียวแล้วนะครับหน่วยงานจะได้รับทราบและหาวิธีแก้ไข มีปัญหาไฟดับสร้างความอันตรายในการสัญจรของพี่น้องประชาชนติดต่อประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพบว่าสายไฟถูกขโมยหม้อแปลงถูกขโมยไม่สามารถซ่อมแซมให้ใช้ได้ตามปกติ จากข่าวหลายครั้งมีอุบัติเหตุบนท้องถนนเกิดขึ้นจากเรื่องแค่ไฟส่องสว่างบนถนนเส้นทางคมนาคมไม่เพียงพอดังที่เห็นในข่าวครับมีทั้งรถตกข้างทางรถชนกันเองชนม้า ชนช้าง เต็มไปหมดครับไม่รวมถึงผมที่เป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยที่ขับรถชนสุนัขที่ตัดหน้าท่ามกลางความมืดมิดบนถนนเส้น3574อันนี้รถผมเองแหละครับ ซึ่งสาเหตุจากไฟส่องสว่างนี้สร้างความเสียหายเป็นอย่างยิ่งต่อชีวิตของประชาชนทรัพย์สินของราชการมีปัญหาในจังหวัดระยองเรื่องการลักลอบขโมยสายไฟฟ้าเช่นเดียวกับการขโมยที่มีเหมือนกันกับหลายๆพื้นที่เต็มไปหมดเป็นความเดือดร้อนของประชากรที่สัญจรไปมาเต็มไปหมด เหมือนกันไปหมดเหมือนกันทุกที่ที่พี่น้องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่าน อภิปรายกันมาจับได้บ้างไม่ได้บ้างเจอโจรมืออาชีพบ้างโจรทั่วไปโดนไฟดูดตายบ้าง ผมพูดคำว่าเหมือนกันหลายครั้งมากๆเลยนะครับท่านประธานแต่น่าแปลกที่ปัญหาใหญ่ระดับประเทศขนาดนี้กลับไม่เคยมีแนวทางการแก้ไขอย่างจริงจังออกมาเท่านั้นไม่พอเหมือนโจรรู้ว่าเราไม่มีวิธีรับมือก็ยิ่งขยันทำมาหากินด้วยการขโมยของหลวงทำให้ภาครัฐเสียหายปีละหลายล้านบาท เมื่อสมัยประชุมที่แล้วผมเคยใช้กลไกสภาตั้งกระทู้ถามกับกระทรวงคมนาคมไปแล้ว1ครั้งหลังจากนั้นเรื่องก็เงียบหายไปไม่แน่ใจว่าดำเนินการอะไรไปแล้วบ้างหรือผมสามารถสรุปตรงนี้ได้ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจนถึงสมัยประชุมที่2รัฐบาลไม่สามารถทำอะไรกับเรื่องนี้ได้เลยใช่หรือไม่ แต่ไม่ใช่ว่าการตั้งกระทู้ของผมเมื่อคราวนั้นไม่มีประโยชน์เอาเสียเลยเพราะหลังจากผมตั้งกระทู้แล้ว ผมได้นำเอาสคริปต์และสไลด์การอภิปรายของผมเผยแพร่ในช่องทางโซเชียลมีเดีย มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งแชร์บทความจากเพจของผมไปพร้อมแคปชั่นทำนองว่ามีสิ่งประดิษฐ์ที่เขาคิดค้นขึ้นมาน่าจะได้เวลาใช้งานแล้วผมจึงติดต่อไปหาผู้ใช้ Facebook รายนั้นทันที คนนั้นคือคุณนันทพงศ์ความเพียรหรือคุณสามเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองคุณสามเป็นหัวหน้าทีมในการคิดค้นนวัตกรรมที่ชื่อว่า TAT หรือ Tube Anti-Thief หรือชื่อภาษาไทยว่าท่อป้องกันการโจรกรรม ซึ่งอยู่ในมือของผมตอนนี้แล้วครับ ไม่ใช่ไม่มี แม้แต่คนธรรมดาที่คิดนวัตกรรมขึ้นมาก็มี โดยนวัตกรรมที่คิดขึ้นมานี้ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทองประเภท Product Innovation ในการประกวดนวัตกรรมของกฟผ. 2 ประจำปี 2566 ที่ผ่านมานี้เองครับหลักการของนวัตกรรมนี้ก็ไม่มีอะไรเข้าใจยากครับที่ผ่านมาหม้อแปลงไฟฟ้าส่องสว่างขนาด100กิโลวัตต์ของแขวงการทางลูกหนึ่งมีมูลค่าทรัพย์สินประมาณ 150,000 บาทถ้าขนาด30กิโลวัตต์ลูกหนึ่งมูลค่าประมาณ 85,000 บาทแต่การโจรกรรมของราคาเป็นแสนกลับง่ายแสนง่ายเพียงแค่ผู้โจรกรรมมีความรู้ทางไฟฟ้าเล็กน้อยเข้าใจวิธีการปลดดับไฟหม้อแปลงจากนั้นก็คลายน็อตที่ล็อกหม้อแปลงโดยใช้เพียงประแจตัวเดียวจากนั้นจะทำการถีบหรือผลักหม้อแปลงลงพื้นเพื่อเปิดฝาถังโจรกรรมของข้างในต่อครั้งโจรจะทำรายได้ประมาณ 5,000 บาทใช้เวลาไม่เกิน 30 นาทีในปี 2566 ที่ผ่านมากรมทางหลวงเฉพาะในเขตอำเภอปลวกแดงถูกโจรกรรมไปแล้วถึง 49 ครั้งที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าทางการไม่พยายามแก้ไขจุดนี้นะครับแต่การแก้ไขด้วยการทุบน็อตให้ล้มครับสไลด์ขึ้นเลยครับจะได้เห็นว่าวิธีการแก้ปัญหาทำอย่างไรทุบน็อตให้ล้มครับจะได้ไขยากๆปรากฏว่าพอทุบเสร็จปุ๊บคนที่ทำงานยากก็คือเจ้าหน้าที่ที่ต้องไปซ่อมบำรุงครับเพราะไขออกมาไม่ได้ส่วนโจรไม่ลำบากครับโจรเขาเลื่อย ตัดน็อตออกสุดท้ายก็ขโมยได้อยู่ดีครับสุดท้ายการแก้ปัญหาง่ายๆก็ทำให้คนที่ทำงานทำงานยากกว่าเดิม ประแจตัวเดียวหรือเลื่อยตัวเดียวก็ขโมยได้แล้วครับแต่ถ้าเกิดใช้ anti-thief ตัวนี้มันใช้ คืออันนี้เดี๋ยวผมสามารถส่งให้ดูได้ว่ามันทำงานอย่างไรเดี๋ยวจะมีขึ้นมาในสไลด์นะครับมันจะเอาไปครอบ ไว้บนน็อตตัวนี้และมีการติดล็อกประมาณ3ขั้นตอนที่ต้องใช้ประแจน็อตแบบพิเศษซึ่งจะขันออกมายากมากและไม่สามารถเอาเลื่อยไปตัดออกมาได้อุปกรณ์ชิ้นนี้เอาไปติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วครับ4จุดในเขตอำเภอปลวกแดงในจุดที่เคยมีการขโมยหม้อแปลงปัจจุบันจุดดังกล่าวยังอยู่ดีครับผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจไม่มีการขโมย ต้นทุนต่อชิ้นของอุปกรณ์ชิ้นนี้อยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทต่อชิ้นแต่เพื่อปกป้องทรัพย์สินมูลค่า 150,000 บาทผมว่าจุดนี้คุ้มนะครับเหมือนการซื้อประกันชีวิตหรือประกันรถเนี่ยแหละครับ เพราะว่าเวลาเสียหายมันไม่ใช่แค่ต้นทุนแค่นี้แต่มันคือต้นทุนความเสียหายชีวิตประชาชนความเสียหายต่อราชการความเสียหายที่ภาษีประชาชนต้องเอาไปใช้ซ่อมแซม ไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆเพราะอย่างที่เห็นว่ามีผู้อภิปรายไปเยอะมาก ท่านประธานครับหม้อแปลงไฟฟ้าเป็นเพียงหนึ่งในทรัพย์สินของราชการหลายอย่างที่ถูกขโมยและยังไม่มีแนวทางในการแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นสายไฟฟ้าแรงต่ำตู้ควบคุมก็ตกเป็นเป้าหมายของโจรเช่นกันการพิจารณาแต่งตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาแก้ไขปัญหาลักลอบขโมยสายไฟวันนี้จึงเป็นก้าวสำคัญที่จะร่วมกันแก้ปัญหาที่เรามีเหมือนกันทั้งประเทศดังนั้นผมจึงขอสนับสนุนให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ขึ้นมาและอยากให้รัฐมนตรีรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อย่าพูดว่าไม่มีแนวทางไม่มีนวัตกรรมไม่มีสิ่งประดิษฐ์ ถ้าไม่มีมันไม่อยู่ในมือผมแล้วครับท่านประธานขอบคุณครับ